สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ กิจธุระหลายลำบาก บ่ได้ถ่ายคลิปอยากเข้าป่าก็บ่ได้เข้าค่ะรถก็เสีย เอาไปซ่อม แล้วก็ยังมีงานอีกหลายอย่าง ก็เลยเอาภาพที่ว่า เก่าๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ นี่คือปลา สดๆที่เราไปจับมานะคะ ใครอยากเอา ไปปิ้งมาเอาเด้อจ้ะ เอา ปลากำลังลงจ้ะพี่น้อง ฝนตกเบิดคืนจ้ะแต่ว่ายามมื้อเช้ามาแดดก็จะออกออกสลับครึ้มค่ะตอนกลางวันนี่ร้อนอบอ้าวเนาะค่ะแต่ตอนกลางคืนฝนตกทั้งคืนนอนสบายก็ดีไปอีกอย่างค่ะ ช่วงนี้ ฝนก็ตกก็ให้พี่น้องรักษาสุขภาพเนาะจ้ะ ดูแลตัวเอง ทางนี้ก็ ผ่านการป่วยมาและจ้ะ ก็ช่วงนี้ก็สุขภาพดีขึ้นแน่ค่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะที่เข้ามา เป็นกำลังใจเนาะถามไถ่อาการก็ ขอบคุณหลายๆตอนนี้ก็ดีขึ้นหลายแล้วจ้ะแล้วก็ เริ่ม ออกงานไปงานตลอดค่ะพี่น้องจ้า งานเพิ่นหลายช่วงนี้เป็น เอ่อ ช่วงหน้าฝนเนาะจ้ะแล้วก็ ไข้เลือดออกกำลังระบาดหลายจ้ะพี่น้อง ใน ตำบลที่อยู่นี่ก็ เป็นอันดับหนึ่งเลยจ้ะ สองเดือนสามเดือนมานี่ประมาณยี่สิบสามสิบรายจ้ะพี่น้องที่ติดไข้เลือดออกเพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องระมัดระวังเด้อจ้ะ คุณหมอเพิ่นฝากมาว่า อันท่านว่ามีอาการเป็นไข้ตัวร้อน ปวดหัวนี่ก็ให้รีบไปพบแพทย์อย่าไปซื้อยามากินเองเพราะว่ายาบางชนิดก็มีแอสไพรินผสมเฮ็ดให้เลือดเฮาบ่หยุดไหลเนาะจ้ะจะเป็นอันตรายต่อร่างกายเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่ามีอาการดังกล่าวนี่ก็ให้รีบไปพบแพทย์จ้ะ ทางช่องก็ นำเรื่องดีๆมาฝากพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้องจ้าเมื่อมีโอกาสเนาะลงคลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ